นอกจากการมุ่งแสวงหาแนวทางและเป้าหมายที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จแล้ว มีสิ่งหนึ่งที่เราไม่อาจจะมองข้ามได้เลย นั่นก็คือสาเหตุหลักของความล้มเหลว และวันนี้มาพบกับสาเหตุหลักแห่งความล้มเหลว สามสิบ ข้อที่นโปเลียนฮิลได้รวบรวมเอาไว้จากการศึกษามหาเศรษฐีทั่วโลกกว่า ยี่สิบห้า ปี รวบรวมเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ครับ Think and Grow Rich คิดให้รวย สามสิบ ข้อนั้นมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับนโปเลียนฮิลได้ศึกษามหาเศรษฐีทั่วโลกกว่า ยี่สิบห้า ปี และรวบรวมเอา สามสิบ ข้อนี้มาไว้ในหนังสือ Think and Grow Rich คิดให้รวย ซึ่งแปลโดยคุณมันตา คังบุญคลอง และพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ How to มาฝากกันขอบคุณผู้เขียนผู้แปล และสำนักพิมพ์ที่ได้รวบรวมและก็รังสรรค์เรื่องราวดีๆเหล่านี้ครับ มาดู สามสิบ ข้อมีกี่ข้อที่จะทำให้เราเดินทางไปได้ไม่เป็นไปตามความปรารถนาที่จะมั่งคั่งหรือว่าสำเร็จในชีวิต ซึ่งใน สามสิบ ข้อนี้มีทั้งสิ่งที่เรากำหนดเองได้และสิ่งที่เรากำหนดเองไม่ได้ รวมทั้งมีทั้งสิ่งที่แก้ไขได้ง่ายและแก้ไขได้ยาก เริ่มจากข้อหนึ่งครับ ข้อแรกเขาบอกว่าพันธุกรรมไม่ดีอย่างเช่นคนที่เกิดมามีสมองบกพร่องทำอะไรมากมายนักกับข้อด้อยข้อนี้ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้นั่นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำได้แล้วก็อุดช่องโหว่ช่องนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเลย อาจจะเรื่องของการรักษาการเยียวยา หรือการไปพบผู้เชี่ยวชาญนี่เป็นปัจจัยที่สำคัญแล้วก็เป็นสาเหตุเพียงข้อเดียวที่แก้ยากที่สุดในความล้มเหลวนั่นเป็นเพียงเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคและปัญหาต่อการก้าวไปสู่ความสำเร็จหรือว่าลดขีดความสามารถในการแข่งขันของเราที่จะก้าวไปข้างหน้านั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีคนที่บกพร่องบางประการ ทั้งบกพร่องน้อย บกพร่องมากที่ประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่น อย่างที่ให้เราได้เห็นกันหลายๆคน ฉะนั้นท่านที่มีข้อด้อยข้อนี้ก็อย่าเพิ่งท้อแท้กันนะครับ และข้อที่สองครับ สิ่งที่สำคัญในชีวิตในการก้าวต่อไปข้างหน้าคือการมีเป้าหมาย ฉะนั้นอุปสรรคที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งที่จะนำพาคุณไปสู่ความล้มเหลวก็คือการไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต เอาจริงๆแล้วคนที่ไม่มีเป้าหมายหลักหรือว่าจุดหมายหลักที่ชัดเจนในชีวิต ก็ย่อมจะไม่มีความหวังที่จะประสบความสำเร็จ ดังนั้นจากการสำรวจคน เก้าสิบแปด คนใน หนึ่งร้อย คนพบว่า คนเหล่านั้นที่ประสบความล้มเหลวคือคนที่ขาดเป้าหมายในการเดินไปข้างหน้า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในตัวตนของคน ไม่ได้เกิดขึ้นจากพันธุกรรมเหมือนข้อหนึ่ง ฉะนั้นคนที่ล้มเหลวจากอุปสรรคข้อนี้ นั่นหมายถึงว่าเขาล้มเหลวด้วยตัวของเขาเอง ฉะนั้นถ้าเราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จหรือว่าความมั่งคั่ง หรือจุดประสงค์ใดจุดประสงค์หนึ่งในเป้าหมายชีวิตข้างหน้า สิ่งเหล่านี้เราเริ่มจากการตั้งเป้าหมายให้มั่นคงและแน่วแน่ครับ และต่อมาข้อบกพร่องที่นำไปสู่ความล้มเหลวข้อที่สามนั่นก็คือการขาดความทะเยอทะยานที่จะไปให้สูงกว่าระดับที่ธรรมดา ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเราไม่อาจคาดหวังความทะเยอทะยานจากคนที่เฉยชาเฉื่อยแจะและไม่ยอมลงมือทำ ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่จะไม่แปลกเลยว่าคนเหล่านี้จะไม่ประสบความสำเร็จ ฉะนั้นถ้าเรามุ่งหวังสู่ความสำเร็จลองก้าวข้ามแล้วก็ทะเยอทะยานมองบุคคลที่สูงกว่าเรา มองตำแหน่งที่สูงกว่าเรา และพุ่งทะยานไปให้ถึง ข้อสี่ครับ การได้รับการศึกษาไม่เพียงพอ ซึ่งข้อด้อยข้อนี้ค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียวในการที่จะแก้ไข ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าคนที่ได้รับการศึกษาดีที่สุด คือคนที่สร้างตัวเองหรือว่าศึกษาด้วยตนเองนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในระบบหรือนอกระบบ จะเห็นว่าหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้จบการศึกษาที่สูงในระบบ แต่หากสิ่งเหล่านั้นคือการศึกษาด้วยตนเองในการที่จะมุ่งทะยานไปข้างหน้าดังใจที่เขาปรารถนา หรือการศึกษาเฉพาะทางที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์กับความฝันหรือว่าความนึกคิดความปรารถนาของเขานั่นเอง ฉะนั้นการศึกษาในระบบไม่ว่าท่านจะได้รับมากหรือน้อย แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือการศึกษาในเรื่องนั้นๆที่จะนำพาเราไปสู่ความปรารถนานั่นเอง และข้อห้าครับ การขาดวินัยที่มาจากความสามารถในการควบคุมตัวเอง ซึ่งหมายถึงว่าจะต้องควบคุมทุกอย่างที่เป็นลบ และก่อนจะควบคุมสิ่งรอบตัว คุณจะต้องควบคุมตัวเองให้ได้ก่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่สุด หลายคนสามารถควบคุมปัจจัยรอบข้างได้ แต่ควบคุมใจตัวเองไม่ได้ ดังนั้นต้องทำให้ได้นะครับ ต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ คุณจะพ่ายแพ้แก่ตัวเองทันทีเมื่อส่องกระจกเมื่อพบว่าสิ่งที่สะท้อนมา หรือว่าตัวเราเองที่อยู่ในกระจก คุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้นั่นเอง และต่อมาครับ ข้อที่หก การที่มีสุขภาพไม่ดี อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เรื่องของสุขภาพสำคัญ หมั่นดูแลสุขภาพนั่นเองนะครับ ถ้าใครได้เคยอ่านสามก๊กหรือว่าอมตะนิยายโรแมนซ์จีนจะเห็นว่าขงเบ้งเป็นปรมาจารย์เป็นปราชญ์แห่งผืนแผ่นดิน พยายามรวบรวมผืนแผ่นดินแต่สุดท้ายต้องมาพ่ายแพ้ เพราะสุขภาพของตนเอง แล้วก็สุดท้ายสุมาอี้ผู้ดูแลสุขภาพผู้มีชีวิตยืนยาวก็สามารถที่จะรวบรวมแว่นแคว้นได้ ดังนั้นลองดูนะครับปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่มาจากการฝึกฝนและก็ควบคุมตนเอง อย่างเช่นการกินมากเกินไป วิธีคิดแบบผิดๆที่ใส่ใจกับความคิดด้านลบๆหมกมุ่นอยู่กับอะไรสักอย่างนะครับ หรือว่าการมีเซ็กแบบผิดๆหรือว่ามีเซ็กบ่อยเกินไป ก็มีผลต่อสุขภาพเรื่องของการขาดการออกกำลังกาย และเรื่องของอากาศรอบตัวกับสภาวะแวดล้อมนั่นเอง และเจ็ดครับ ปัญหาอุปสรรคที่จะทำให้เราไม่สามารถที่จะไปสู่ความสำเร็จได้ นั่นก็คือการโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี ซึ่งเขาบอกว่าโบราณกล่าวเอาไว้ว่ากิ่งไม้เอียงไปทางไหน ต้นไม้ที่เติบโตตามมาก็เอนไปทางนั้น ดังนั้นแนวโน้มที่จะกลายเป็นอาชญากรส่วนใหญ่หรือว่าคนที่อยู่ในวงแวดวงอาชญากรก็มาจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีเกิดจากการปลุกเร้าจากสภาวะจิตใจหรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างที่ไม่ดีที่นำพาเขาไปในทางที่ผิดๆที่สั่งสมมาตั้งแต่เด็กนั่นเอง และข้อแปดครับการผัดวันประกันพรุ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของความล้มเหลวที่พบบ่อยที่สุด ซึ่งมันเดินตามมนุษย์ทุกคนและก็รอโอกาสที่จะผุดขึ้นมาไม่ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน มุมมองเล็กๆน้อยๆเรื่องการอ่านหนังสือ เรื่องการทำงานบ้าน เรื่องการตั้งเป้าหมายจุดประสงค์ แม้แต่การผัดวันประกันพรุ่งที่จะเริ่มต้นกับเป้าหมายใหญ่ในชีวิต นั่นถือว่าเป็นหลักสำคัญสู่ความล้มเหลวทำให้เราเดินทางไปไม่ถึงไหนนั่นเองครับ ต่อมาอุปสรรคข้อที่เก้านั่นก็คือความย่อท้อการขาดความพยายาม บางคนเป็นนักเริ่มต้นที่ดี แต่เป็นนักปิดจ็อบที่ไม่ค่อยดีนะครับ บางคนเริ่มต้นได้สวย แต่บางทีสัญญาณแห่งความพ่ายแพ้ก็เริ่มมาเมื่อเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆและเราไม่พยายามต่อ นั่นก็คือขาดความพยายาม ย่อท้อได้ง่าย คนที่มีความมุ่งมั่นเป็นคติพจน์ประจำใจจะเอาชนะทุกความเกียจค้านและก็จะเอาชนะทุกอุปสรรคจงจำข้อนี้ไว้ให้ดีนะครับ และข้อ สิบ ครับ เรื่องของบุคลิกก็สำคัญผมเคยเล่าเอาไว้ในการอ่านจากหนังสือจิตวิทยาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้คุณเหนือคนนั่นก็คือการสร้างความประทับใจเริ่มจากบุคลิกเริ่มจากการแต่งตัว ดังนั้นคนที่ทำให้คนอื่นขยะแขยงเพราะว่าบุคลิกแย่ๆจึงเป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนล้ำค่าแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะกระทำเลยนะครับ เพราะอำนาจที่ได้มาจากการร่วมมือกับคนอื่นๆล้วนย่อมมาจากการที่เราสร้างความประทับใจและดึงดูดคนให้เข้ามาช่วยเหลือเรานั่นเอง และต่อมาครับข้อ สิบเอ็ด นี่สำคัญนะครับสัญชาตญาณดิบของคนเรื่องของการขาดความยับยั้งชั่งใจในเรื่องเซ็กนั่นเอง เรื่องของพลังงานทางเพศเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่กระตุ้นการกระทำของคนที่มีอานุภาพมากที่สุดและเนื่องจากว่ามันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ทรงพลังที่สุดเราจึงสามารถที่จะนำมันไปใช้ทั้งในด้านดีและด้านที่ไม่ดีเดี๋ยวผมจะนำมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเรื่องของพลังแล้วก็มหัศจรรย์ทางเพศที่นำไปสู่ความสำเร็จ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าขาดการยับยั้งชั่งใจและปล่อยมันไปตามจินตนาการหรือว่าตามพลังดิบของมันบางทีนะครับสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่ความเสียหายนำไปสู่การขัดแย้งและก็ความล้มเหลวในชีวิตได้ ต่อมาครับข้อที่สิบสอง อยากรวยโดยไม่ทำอะไรซึ่งเป็นสัญชาตญาณของนักพนันที่ทำให้หลายล้านคนล้มเหลวมาแล้วซึ่งมีให้เห็นได้ทั่วไปนั่นก็คือว่าเราอยากรวยแต่ไม่ต้องทำอะไรพยายามพนันแล้วก็อยากได้ให้มากกว่าเดิมสิบเท่าร้อยเท่าซึ่งมีวิกฤตตรงนี้เกิดขึ้นในชีวิตกับหลายๆคนที่พยายามหาทางลัดสู่ความร่ำรวยมาแล้วด้วยการเจ๊งจนหมดตัว และข้อ สิบสาม ครับตัดสินใจไม่เด็ดขาดนั่นก็คือขาดความเป็นผู้นำขาดความกล้าหาญในการตัดสินใจนั่นเองคนที่ประสบผลสำเร็จมักตัดสินใจรวดเร็วและเปลี่ยนการตัดสินใจนั้นอย่างช้าๆอย่างที่เล่าให้ฟังมาแล้วในหนังสือ Think and Grow Rich ที่ผมทำไว้ในคลิปที่แล้วนะครับซึ่งการตัดสินใจไม่ได้และการผัดวันประกันพรุ่งเขาเรียกว่าเป็นฝาแฝดกันถ้ามีอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วฝาแฝดอีกตัวจะตามมาและฆ่าความสำเร็จของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้อ สิบสี่ ครับความกลัวคือความไม่กล้าในการที่จะเดินไปข้างหน้านั่นเองอันนี้แทบจะไม่ต้องอธิบายเลยนะครับว่าถึงเราจะมีแผนที่ดีมีเป้าหมายที่ดีแต่หากมีความกลัวไม่กล้าเริ่มต้นสิ่งนั้นย่อมเป็นอุปสรรคและปัญหา ข้อ สิบห้า ครับ การเลือกคู่แต่งงานที่ผิด อันนี้เป็นสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุของความล้มเหลวที่พบมาก แล้วก็การแต่งงานคือความสัมพันธ์ที่นำผู้คนมาอยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิด หากไม่มีความสมานฉันท์กลมเกลียว ก็มักจะเกิดความล้มเหลวจากชีวิตแต่งงาน และไม่มีพลังที่จะไปสร้างความสำเร็จสร้างความมั่งคั่งอื่นๆได้นั่นเอง สิ่งสิ่งนี้จะเป็นพลังที่บ่อนทำลายความมุ่งมั่น ความเพียร และก็ความพยายามในทุกรูปแบบ ต่อมาครับความล้มเหลวหรือว่าอุปสรรคข้อที่ สิบหก สู่ความสำเร็จนั่นก็คือการระแวดระวังมากเกินไป การไม่ยอมเสี่ยงกับเรื่องใดๆเลย มักจะเป็นสิ่งที่คนอื่นเหลือเอาไว้ให้ การระแวดระวังมากเกินไป มีผลเท่ากับการระแวดระวังน้อยเกินไป คือคุณสมบัติเหล่านี้จะต้องมีอยู่ในตัวของคนทุกคน ระวังมากก็ไม่ดีนะครับ จะทำให้เราไม่กล้าทำอะไรเลย แต่ระวังน้อยก็ไม่ดี จะทำให้เราเผลอเลอนั่นเอง สิบเจ็ด ครับ เลือกหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ผิด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความล้มเหลวทางธุรกิจที่พบมากที่สุด โดยการเลือกคนที่เป็นแรงบันดาลใจฉลาดและประสบความสำเร็จ เรามักเลียนแบบคนที่เราทำงานและก็ผูกพันที่ใกล้ชิดที่สุด ถ้าเลือกคนที่ไม่เก่งและไม่สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้ นั่นหมายถึงว่าการเลือกของคุณนะครับ อาจจะมีส่วนที่จะทำให้ผลเหล่านั้นเป็นไปไม่เป็นไปตามความปรารถนา สิบแปด การเชื่อโชคลางและมีอคติ ซึ่งการเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์และโชคลางถือเป็นความกลัวในรูปแบบหนึ่ง และยังบ่งบอกถึงความโง่เขลาเบาปัญญา ดังนั้นคนที่ประสบความสำเร็จมักมีใจเปิดกว้างและไม่กลัวกับสิ่งใด เราสามารถที่จะมีสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ แต่หากนำพามันไปในเรื่องที่เป็นความงมงายสิ่งเหล่านี้นะครับ จะเป็นสิ่งที่มากเกินไปและจะเป็นอุปสรรคในความสำเร็จในอนาคต สิบเก้า ครับ การเลือกอาชีพที่ผิด ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จในอาชีพที่ตนไม่ชอบ และขั้นตอนสำคัญที่สุดในการหาความมั่งคั่งด้วยความสามารถของคุณก็คือการเลือกอาชีพของคุณ หรือว่าการเลือกอาชีพของเราเอง เลือกสิ่งที่ชอบแล้วเราจะมีมุมมอง มีแนวคิด มีความทะเยอทะยานในการที่จะทำมันให้ออกมาดีครับ และข้อ ยี่สิบ อุปสรรคเหล่านี้เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่สำคัญคือไม่อาจจดจ่อกับความพยายามได้ อย่างเช่นคนที่ทำอะไรแล้วมักจับฉ่าย ไม่ชำนาญด้านใดด้านหนึ่ง พุ่งความสนใจไปในหลายๆสิ่งมากเกินไป จนไม่สามารถที่จะจดจ่อกับความพยายามในสิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักที่ชัดเจนเพียงพอเพียงเป้าหมายเดียว และข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ การใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย มีแต่คนฟุ่มเฟือยเท่านั้นนะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จในด้านความมั่งคั่ง เพราะว่าฉะนั้นเราจงสร้างนิสัยการเก็บออมจากรายได้เป็นเปอร์เซ็นต์แน่นอนในเงินในบัญชีธนาคารจะทำให้มีรากฐานที่ดีและปลอดภัย เมื่อเรารู้สึกปลอดภัยแล้วเราจะกล้าต่อรองกับสิ่งต่างๆ แม้กระทั่งกล้าเดินก้าวต่อไปในชีวิต ซึ่งหากเราไม่มีเงินก็ต้องจำใจรับสิ่งที่คนอื่นเสนอมา แต่หากเรามีเงินหรือว่ามีต้นทุนมีพื้นฐานเราจะสามารถต่อรองและกล้าเจรจาในการที่จะเดินหน้านั่นเอง ข้อยี่สิบสองครับ ขาดความกระตือรือร้น ซึ่งสิ่งนี้เองเราจะไม่สามารถที่จะโน้มน้าวใครได้ ถ้าตัวเองยังไม่มีความกระตือรือร้น หรือว่าความกระตือรือร้นส่งผ่านไปยังผู้อื่นได้ คนที่มีความกระตือรือร้นในการทำงานในการที่จะมุ่งหาสิ่งดีๆในระดับที่พอเหมาะ จึงมักจะได้รับการต้อนรับในทุกๆที่ และข้อยี่สิบสามครับ สิ่งนี้สำคัญมาก คือคนที่เป็นน้ำเต็มแก้ว หรือว่าไม่ยอมรับฟังเรื่องราวที่คนอื่นยอมเสนอหรือว่าคนอื่นบอกเล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆ หรือว่าเป็นมุมมองชีวิตของเขา นั่นก็คือคนที่ปิดใจ กับเรื่องราวต่างๆ มักจะไม่ก้าวหน้าในชีวิต ยี่สิบสี่ ครับ ขาดความยับยั้งชั่งใจ เรื่องของการขาดความยับยั้งชั่งใจเนี่ยถือว่าเป็นอันตรายสุดๆ ทั้งเรื่องของการกินการดื่ม กิจกรรมทางเพศ และว่ากิจกรรมที่สัพเพเหระที่นำเราไปสู่ความล้มเหลว ถ้าเราขาดความยับยั้งชั่งใจ เราก็จะยิ่งต่ำลงเรื่อยๆนะครับ เพราะสิ่งที่ไม่ดีมันสามารถที่จะทำได้ง่ายกว่าสิ่งดีๆ ในการที่จะต้องใช้ความพยายามในการมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จนั่นเอง ข้อยี่สิบห้าครับ ทำงานร่วมกับผู้อื่นไม่ได้ อันนี้สำคัญเลย เพราะในทุกๆการทำงาน ทุกคนจะต้องพึ่งพาทีมและพึ่งพาความสามารถในทุกๆคนในการที่จะจับมือกันเดินไปข้างหน้า ไปคนเดียวไปได้ไว แต่ถ้าไปเป็นกลุ่มหรือว่า จับมือกันเป็นพันธมิตรเราจะสามารถไปได้ไกล และคนส่วนใหญ่สูญเสียตำแหน่งสูญเสียโอกาสดีๆ จากการที่ไม่สามารถที่จะร่วมงานกับคนอื่นได้ ไม่มีคุณสมบัติในการปฏิสัมพันธ์ ข้อยี่สิบหกครับ การถือครองอำนาจที่ไม่ได้มาจากความพยายามของตนเอง อันนี้สำคัญมาก และเป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆคนตกจากตำแหน่งที่สูงๆ หรือว่าตกจากสถานะที่ดีๆทางสังคม มาสู่กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ประสบความล้มเหลว อย่างเช่นลูกชายหรือว่าลูกสาวของมหาเศรษฐี ที่เขาเกิดมาบนกองเงินกองทอง เกิดมาเขามีอำนาจในการสั่งการ มีอำนาจในการที่จะต่อรอง เพราะว่าเขามีทุนพื้นฐานที่เป็นความร่ำรวยที่พ่อแม่สั่งสมมา ซึ่งไม่ได้มาจากความพยายามของเขา และสุดท้ายในการทำตัวของเขาเองนะครับการยึดถือครองอำนาจที่ไม่ได้มาจากความพยายามของเขาเองทำให้เขาตกต่ำ และข้อ ยี่สิบเจ็ด ครับ การไม่สุจริตโดยเจตนานะครับ หรือว่าการไม่สุจริตใจโดยเจตนานั่นเอง สิ่งเหล่านี้นะครับ ความจริงของมนุษย์แล้วไม่มีอะไรที่จะมาแทนความซื่อสัตย์สุจริตได้เลย ซึ่งบางคนอาจถูกสถานการณ์ที่อยู่นอกเหนืออำนาจควบคุมบังคับให้ปิดบังซ่อนเร้นหรือทำเรื่องไม่สุจริต แต่คนที่ตั้งใจและก็ทำโดยซื่อสัตย์เขาจะได้มาซึ่งชื่อเสียงและความสำเร็จและอิสรภาพของเขา ข้อ ยี่สิบแปด ครับ อีโก้และการหลงตัวเอง อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยทีเดียว สองอย่างนี้เหมือนเป็นไฟสัญญาณเตือนให้คนอื่นไม่เข้าใกล้ตัวคุณ หมายถึงว่าในขณะที่หลายๆคนพยายามที่จะสร้างมิตรภาพ สร้างความประทับใจให้คนอื่น แต่คนที่มีอีโก้เนี่ยเหมือนเป็นเส้นคั่นเลยว่าคนอื่นจะมองแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินเข้ามาหาคุณ และเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งต่อการที่จะก้าวไปข้างหน้าในการที่จะพบปะพูดคุยหรือว่า สร้างความประทับใจให้คนอื่นๆ และข้อ ยี่สิบเก้า ครับ การคาดเดาแทนที่จะคิดอันนี้สำคัญมากนะครับ การคาดเดากับการคิดเนี่ยแตกต่างกันยังไง การคาดเดาคือเราใช้มุมมองใช้จินตนาการมองว่าเรื่องนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้ แต่การใช้ความคิดคือการนำเอาปัจจัย นำเอาข้อมูลมาประมวลผลถึงความน่าจะเป็นถึงปัจจัยที่เป็นไปได้ นั่นหมายถึงว่าเราสามารถที่จะตัดสินใจได้ถูกต้องบนฐานข้อมูลแห่งความเป็นจริง ส่วนการคาดเดาเราอาจจะถูกหรือเราอาจจะผิด แต่ไม่มีอะไรสามารถการันตีได้เลยว่าสิ่งที่คุณคาดเดามาจะถูกตลอดเวลาอาจจะผิดสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้นะครับ และข้อ สามสิบ เลยข้อสุดท้ายสิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นสิ่งที่หลายๆคนพบเจอในการที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ นั่นคือการขาดเงินทุน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของความล้มเหลวของคนที่ทำธุรกิจในครั้งแรกเลย โดยไม่มีเงินทุนสำรองไว้ชดเชยเวลาขาดทุน หรือว่านำพาธุรกิจให้อยู่รอดไปจนถึงช่วงที่จะสามารถมีความมั่งคั่งแล้วก็ตั้งตัวได้ ครับ สามสิบ อุปสรรคสู่ความล้มเหลวเหล่านี้ บางอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ตั้งแต่ต้น แต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราก็ได้เห็นอยู่แล้วว่าบางทีนะครับคนที่มีความบกพร่องจากกรรมพันธุ์ก็สามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ และบางคนประสบความสำเร็จจากมุมมองแนวคิดของเขาแทนที่จะเริ่มจากการสะสมเงินทุน นั่นก็คือสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นแล้วว่า สามสิบ อุปสรรคที่เล่ามาไม่ได้เป็นปัญหาในการที่จะพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จสู่ความมั่งคั่งหรือว่าสิ่งที่เราปรารถนาเอาไว้เพียงแต่ว่าถ้าเราก้าวข้ามเรามีความพยายามเรามีความเพียรที่จะกระโดดข้ามมุมมองเหล่านี้กระโดดข้ามสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ่งที่เป็นพื้นฐานและสิ่งที่เป็นอุปนิสัยส่วนตัวความสำเร็จย่อมเป็นของเราแน่นอนครับ นั่นคือเรื่องราวดีๆสามสิบข้อจากหนังสือ Think and Grow Rich ที่จะนำพาคุณไปสู่ความล้มเหลวที่เราสมควรที่จะหลีกเลี่ยงหรือว่าถ้าเราแก้ได้ก็จงแก้มันซะครับและมุมมองดีๆเหล่านี้อย่าลืมบอกเล่าประสบการณ์อย่าลืมแชร์เรื่องราวของเราเองและบอกเล่าสู่คนที่รักหรือคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง DailySecret สวัสดีครับ